ในวันนี้นะครับสำหรับคนที่ใช้งานรถยนต์เนี่ยถ้าเกิดเป็นรถที่ผ่านการใช้งานมาแล้ว กับตัวรถใหม่ที่อยากจะปรับความรู้สึกในการบังคับควบคุมของเซ็ตช่วงล่าง ซึ่งก็จะมีความต้องการที่แตกต่างกันนะครับในแต่ละคน รถที่ผ่านการใช้งานไปเยอะๆแล้วเนี่ยนะครับการเสื่อมสภาพการทำงานของชุดช็อคอัพรวมถึงคอยสปริงเนี่ยก็จะมีผลต่อการขับขี่การบังคับควบคุมครับหรือว่าตัวรถใหม่เวลาเราขับมาตัวรถถูกออกแบบเพื่อการใช้งานหลากหลาย เพื่อที่จะรองรับความชอบของคนหลาย ๆ กลุ่ม แต่ถ้าเราอยากได้ตัวรถที่ขับแล้ว firm ขับแล้วลดอาการโยนตัวหรือการโคลงตัว เวลาที่เดินทางกันเป็นครอบครัวเนี่ยสำหรับรถใหม่ก็สามารถที่จะปรับตั้งแล้วก็เลือกชุดอุปกรณ์ที่เหมาะกับคุณได้งั้นเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าในรถ สอง กลุ่ม รถที่ผ่านการใช้งานเยอะๆ กับตัวรถใหม่ที่อยากปรับสภาพหรือปรับจูนชุดช่วงล่าง ให้เหมาะกับตัวคุณเนี่ยจะต้องเลือกแบบไหน มีอุปกรณ์หรือว่าเซตในการปรับเปลี่ยนและความรู้สึกจะเป็นยังไง ในวันนี้ได้ดูครบเลยครับ เพราะงั้นเดี๋ยวมาดูในรายละเอียดนะครับของ YSS Suspension กันก่อนเลยนะครับ จะเห็นว่าในรุ่น DTG Plus เนี่ยนะครับจะมีแยกแล้วก็ดีไซน์ที่เน้นการใช้งานแตกต่างจากในรุ่น Sport ทั้งคู่เนี่ยเป็นช็อคอัพแก๊สนะครับ แต่ว่ามีการวางแล้วก็ปรับการ set up ตัวค่าความหนืดแล้วก็ช่วงระยะในการใช้งานเนี่ยตอบสนองสำหรับตัวผู้ใช้ในแต่ละกลุ่มแยกกันครับ ฝั่งของในรุ่น DTG Plus เนี่ยจะเน้นสำหรับผู้ที่ต้องการความนุ่มนวลครับในรถสไตล์แบบ พี พี วี ในรถสไตล์แบบ เอส ยู วี หรือว่าตัว Pick Up ที่เน้นการขับขี่เพื่อการโดยสาร ให้ผู้ที่นั่งภายในรู้สึกว่ามีความนุ่มนวล แต่สำหรับในรถกลุ่มนี้แล้วเปลี่ยนล้อขนาดใหญ่ยางสไตล์ All Terrain นี่เลยฮะ ในรุ่นที่เป็นสปอร์ตเนี่ยจะมีช่วงระยะในการปรับทั้งคู่สามารถที่จะบิดปรับได้ เจ็ด ระดับเหมือนเหมือนกัน แต่ว่าฝั่งของรุ่นสปอร์ตจะเน้นตัวล้อขนาดใหญ่ คนที่มีการตกแต่งใส่ยางขนาดใหญ่มากขึ้น โดยมีรุ่น Z Series ครับ เป็นตัวท็อปนะครับของในซีรีส์นี้ความแตกต่าง ผมว่ามองด้วยสายตาก็จะเห็นความต่างชัดเจนครับ เพราะว่า Z Series ก็จะเน้นเรื่องของขนาดตัวชุดกระบอกวัสดุ และก็ส่วนของวาล์วภายในความแตกต่างกับการปรับที่ละเอียดเพิ่มขึ้นเป็น สามสิบ ระดับฮะซึ่งสามารถที่จะปรับทั้งในฝั่งของช่วง compression ช่วง bump นะครับ แล้วก็ rebound ช่วงจังหวะยืดออกมา แล้วก็มีพื้นที่หรือปริมาณความจุของตัวน้ำมันไฮดรอลิกภายในเนี่ยที่มากกว่า ซึ่งถ้าเทียบกับ กระบอกแบบ โอ อี เลยเนี่ยนี้ผมว่าเห็นภาพชัดนะครับ ในฝั่งของ มาตรฐานติดรถมาจากโรงงานกับการปรับแบบนี้โอ้พอยกแล้วเนี่ย รู้สึกได้ถึงน้ำหนักที่แตกต่างกันเลยนะครับ นี่ก็จะใช้ ส่วนของการออกแบบด้วยเกรดนะครับของตัวอลูมิเนียมอลลอยที่เป็น aero grade นะครับจะมีความแข็งแรงน้ำหนักเบา แล้วก็สามารถที่จะรองรับการใช้งาน ในส่วนของความทนทานจากตัวแรงกระแทกแรงยุบที่มากกว่า แล้วก็รวมถึงส่วนของวัสดุที่เอามาใช้เป็นชุด bush ต่างๆเนี่ยก็จะเป็นรูปแบบของตัวชุด bush ยูรีเทนแล้วก็การออกแบบส่วนของแกนที่รองรับแรงเนี่ยที่เรียกว่าแตกต่างกันอย่างชัดเจนนะครับ ในฝั่งของตัวชุด Z Series เนี่ยยังมีส่วนของกระบอกช็อคอัพที่เป็นทางด้านหน้านะครับ ที่สามารถปรับ ช่วงระยะของการใส่สปริงได้อีกด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยระยะชุดล็อกกับการปรับนอกจากจะได้รูปแบบของตัวกระบอกช็อคอัพน้ำหนักแล้วก็วัสดุรวมถึงชุดแกนวาล์วที่แตกต่างแล้วเนี่ยความละเอียดในการปรับตั้ง รวมถึงการปรับระยะค่าโหลดของชุดสปริง การเลื่อนระยะความสูงเพื่อที่จะปรับระดับได้เนี่ยก็จะทำให้เราสามารถที่จะปรับเซตตัวรถได้ลงตัวมากยิ่งขึ้น เอาละครับ เดี๋ยวมาดูรายละเอียดนะครับของตัวรุ่นต่างๆ Line Up ของ YSS Suspension กันนะครับ ว่าที่เราได้รู้จักในรุ่น DTG Gas ในเวอร์ชัน Sport แล้วก็เวอร์ชัน Plus มีความแตกต่างยังไง แล้วก็ Z Series ว่ามีความพิเศษทั้งวัสดุและการออกแบบดีไซน์แบบไหน ดูรายละเอียดของมันกันครับ YSS กับผู้ที่อยู่เบื้องหลังการทำชุดช่วงล่าง ให้กับทั้งรถยนต์และรถจักรยานยนต์ ที่ใช้ในการแข่งขันรายการชั้นนำทั่วโลก จากประสบการณ์ที่เป็นทั้งผู้ผลิต ผู้ออกแบบและพัฒนา ชุดเซ็ตช่วงล่าง ทั้งช็อคอัพและคอยล์สปริงมากกว่า สามสิบ ปี พร้อมทีมงาน